ก็กราบสวัสดีอยู่กับ PANEJON นะฮะเล่นเองพากย์เองเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามา2แมตช์นะครับก็จะมี คาวบอยกับปีศาจนะครับก็จะ เล่นตามนี้เลยครับแมตช์นี้จะเจอกับ4นะครับแล้วก็อีกแมตช์หนึ่งจะเจอเดี่ยวนะฮะ จากนี้ผมก็เล่นมาเลยนะฮะจากทอมนะครับก็หาหนูก่อนเลย
The mice have picked up some cheese.
แต่แมตช์นี้เล่นยากนะฮะ มันค่อนข้างตึงเลย ไม่ตึงยังไงมา4คนนะ แล้วก็เปิดเกาะไปก่อนทีหนึ่ง นะฮะ
The mice have
แล้วก็ตีซ้ำไปครับ จับมัด1ตัวนะฮะเป็นหนูวิทยาศาสตร์นะครับแล้วเขาก็ปลดเลยฟาดแส้ไปทีหนึ่งฮะ แล้วก็ตบไปทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะโดนเริ่มโดนยำแล้ว1ทีฮะจาก ลุงเพชรนะฮะ ไล่ตีไปอีกทีหนึ่ง มันโดนยำอ่ะพูดง่ายว่าโดนยำอ่ะ คือโดนปลาอีกทีนึงฮะแล้วก็โดนหนูลูกพี่ใหญ่ซัดมาทีนึง แล้วก็โดนป่าโคนอยู่เงี้ย เรื่อยๆไม่ได้เล่นเลยครับแบบนี้ แต่ยังพอได้สู้อยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้สู้อะไรขนาดนั้นนะครับ จะไล่เคียนไล่ตีก็ไม่ได้ พอเราโดนย้ำอยู่เรื่อยๆเลยฮะไม่รู้จะแก้ยังไงครับเล่นก็ไม่ได้เก่งครับเป็นมนุษย์เป็ดครับ เล่นได้ไม่กี่วันเนาะ ก็ไล่กวดหนูคาวบอยไปนะ เขาปิดประตูเยอะฮะ ปลุกพระราชาก่อนทีนึง แล้วเขาล้มเราก็ล้มนะฮะ ตีไปทีหนึ่งฮะ แล้วเขาโอ้โหเก็บหุ่นยนต์ไปได้ก่อนฮะ ล้มนะผมล้มแล้วก็โดนหนูระเบิด โดนหนูระเบิดหรือเปล่าอ่ะโดนไปแล้วทีนึง ลุกมาได้ไม่ทันไรฮะโดนอีกแล้ว
Pushed through two wedges of cheese.
ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่โดนลูกพี่ใหญ่ โดนหนูระเบิดไปอีกทีนึงฮะ แล้วก็โดน <laughs> วางแท็บวางอะไร <coughs> ค่อนข้างยากนะบอกเลยค่อนข้างยาก แล้วก็โดนหมาจับมาโหโหโคตรซวยเลยจังหวะเมื่อกี้ ปลาโดนไปทีนึงฮะ มันก็ฟาดไปทีนึงครับ เราโดนปลาไหทีฮะ ไหลยาวไหลยาว โดน บอกเลยว่าโดนยำเละเละเทะไปหมด ไม่รู้จะสู้ยังไงผมก็ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วจังหวะนี้
The mice have picked up some cheese.
โดนอีกแล้ว โดนทีบอีกแล้วโดนระเบิดอีก มาเป็นแพ็คคู่นะฮะ
Picked up some
แท็กทีมกันยังดีเลย ต่อให้เรากินยาไปก็ช่วยไม่ได้ฮะ เพราะเขาปามันมีอาวุธตรงนี้มันมีอาวุธเรื่อยๆอ่ะเราก็ไม่ได้เล่นอ่ะ
They pushed through 4 wedges of cheese.
ทำได้แค่โซนไว้ก่อน
The mice have picked up some cheese.
รอแพ้อย่างเดียวนะครับจังหวะนั้นผมถอดใจมากผมรอแพ้อย่างเดียวเลย
The mice
พยายามหลบพยายามจุกนะครับ โดนต่อยฮะ ปลุกหมามาปลุกหมามาจังหวะนี้ปลุกหมามา แล้วกำจัดหนูได้ไปตัวหนึ่งอะแต่ไม่มีตัวไหนมึนเลยนะ จื้อ โดนสตันอีกแล้วฮะ บอกเลยว่าล้มลุกคุกคาน
Stop them from escaping.
มันเล่นยากนะครับเจอทีมสี่ ล้มอีกแล้ว อ่ะก็คือเกมนี้ผมแพ้ ยังไงก็แพ้เจอทีมสี่ ยากจัดเลย โดนสตันรัวๆสตันแบบผมไม่ได้ลุกอะ ผมไม่รู้วิธีแก้ด้วย <laughs> ดูเลยดู <laughs> โดนยำเลยยาวยาวยันแพ้เลยฮะ อันนี้จะเป็นแมตช์ที่2นะครับ เล่นกับ ทีมเดียวนะครับ ก็จะเล่นโซนง่ายครับ แมตช์นี้ชนะนะฮะ ก็ วิธีการโซนมันก็จะไม่มีอะไรเยอะครับ ก็โซนด้วยรถไฟนะครับ ก็ เล่นตัวนี้มันก็จะโกงๆหน่อยในแรงต่ำๆนะครับ มันโกงมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่จะเล่นก็ลองเล่นดูได้นะฮะ ก็จะอัพ skill 3นะครับ รถไฟ skill passive นะครับ อัพ passive ให้ขึ้น2ก้อนนะครับ มันจะมีสถานะผิดปกติอยู่ สามารถใช้ได้นะฮะ มันกันหนูได้ค่อนข้างดีป่วนหนูค่อนข้างดีเลย สำหรับคนที่จะเล่นนะฮะ ก็ไหลยาวๆไป เห็นไหมฮะ มันโดนรถไฟอ่ะ ก็คือถ้าเราอัพขั้น2นะครับ มันจะทำให้เราได้เกาะนะครับ เมื่อรถไฟชนเรา ก็ลอง ใครที่จะคิดจะเล่นก็ลองเอาไปปรับเล่นดูนะครับ เรียกรถไฟไม่ได้นะครับ จังหวะเมื่อกี้ ตีเขาล้มอีกทีนึง เราก็ใช้รถไฟโซนไปเลยนะครับ พอรถไฟมาชนปุ๊บ เขาก็จะติด stun mini stun นะครับ เห็นไหมครับ ชนแล้วติด stun เขาแก้ไม่ได้นะครับ ก็จับมาแล้วอีกตัวหนึ่งนะฮะ คราวนี้ผมจะไม่ได้โซนมากมายนะครับ ผมก็ปล่อย ไม่ได้ปล่อยเฝ้าขนาดนั้นนะ ก็คือเอามาจับตรงอื่นบ้าง ติดแข่งไปทีนึงฮะ ถ้าคิดไม่ออกเราปล่อยรถไฟเลยนะครับ ก็คอยโซนไปเรื่อยๆ โซนไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะ กันช่วยได้ไหม เขาช่วยได้ก็ปล่อยเขาช่วยไปครับ ก็ไล่ตีฮะ หนูเทวดาครับ ผมวางแท็บไม่มั่วนะครับวันนี้ ก็จะเป็นการโซน คันนี้น่าจะทำอะไรนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ๋อ เอาไปมัดอีกอันนึงมั้ง แล้วก็มัดนะครับ แล้วก็ปล่อยรถไฟเหมือนเดิมฮะ เป็นการโซน ที่เจ้มจนมากฮะ เขาจะมาช่วยก็ปล่อยเขาไปครับ เพราะไงเขาก็ไม่เข้ามาฮะ ตีไปทีหนึ่งฮะ เอารถไฟมาฮะ ชนเปี้ยง เรียบร้อย ติดสตาร์ทไป1ตัวนะฮะ อีกตัวหนึ่งไม่โดนฮะ แล้วก็โดนไปอีกทีหนึ่งฮะ เรียบร้อยครับ เขาติดเลือดเหล็กอยู่ครับ แล้วเราก็จับมาฮะ วิ่งเอาไปมัดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราวิ่งออกมาก่อนหน้านี้ แล้ว ขึ้นสวรรค์เป็นตัวหนึ่งฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่2นะครับ กินนมรอกินนมรอจะได้ตัวสูงๆนะแคลเซียมเยอะ กินนมแล้ววิ่งไวนะกินเค้กแล้วโดดสูง อันนี้เราซื้อยาเกาะมากินนะฮะ แบบนี้มันชนะแต่ ผมก็เล่นค่อนข้างมึนๆแล้วก็จะซื้อยาตามากินมาครับเพราะว่าแมปนี้มันค่อนข้างที่จะคว้าง ก็เจอหนูวิทยาศาสตร์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าขั้น3จะมีรถไฟออกมา2คันนะครับมันออกมาแบบ บางทีมันไขว้กันเนี้ยเพื่อนมาช่วยมันยาก แล้วเขาอยู่ข้างบนกันนะฮะ ก็ไล่หวดอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆฮะ <coughs> เนี่ยติดสถานะติดระเบิดนะ หาอะไรปลามันนะ
The mice picked up some cheese. The mice.
อันนี้เป็นดีเจนะฮะก็มันจะติดสถานะก็คือเมื่อฟังไปเรื่อยๆมันจะมีอะไรสักอย่างอ่ะผมจำไม่ผิด เหมือนให้เรากดอะไรสักอย่างอ่ะผมไม่ค่อยได้โดนนะเพราะผมเล่นแต่แมว แล้วก็เอามามัดนะฮะ แล้วก็วางแท็บไปนะครับ ก็คือจะกะว่าจะให้เพื่อนเขามาช่วย ถ้าเพื่อนเขามาช่วยเราก็สบายเบื่อครับ ยังไงมันก็โดน อาจจะเราเจอเขาก่อนฮะ แต่รถไฟหมดก่อนพอดี ก็เลยเปิดรถไฟไปทีหนึ่งครับ ตีเข้าไปทีหนึ่ง แล้วก็เปิดดีเจฮะ แล้วเขาก็ติดสถานะนะครับ แล้วเราก็เอาไปมัดก็คือเป็นแมตช์ที่ชนะนะครับแล้วก็ซื้อจรวดเอามามัดเขาเลย คราวนี้ก็จะเป็นงานฟรีนะครับที่ไม่แพ้ เพราะเขามาเป็นตี้เดียวนะครับถ้าเป็นตี้3ตี้4คือผมเล่นไม่ได้เลยอันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าผมแพ้ทางมากๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเล่นเกมไม่สนุกนะครับ